ไปลงไปเล่นน้ำไป
โอ้ยเร็ว
โอ้ สักตัวไหนวะ มาเร็วมาเร็วสองตัวนั้นมาที่หลังงูบ่ทันงูเลยนั่นนะ โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ยหลายแห่งหลายแห่ง อ๋อมาบ่ทันหมู่ อืม อืม โอ้อย่างเยอะเลย
เขาต้องการให้มันข้น บ่ให้มันเหลวไหมครับผมจะให้บ่อยากให้มันเหลวเลยให้มันเป็น
อืม ครับ อันนี้คือหัวอาหาร
ครับ
บ่รวมห้ำเนี่ย
ครับ
มันห้ำปริมาณเท่าไหร่มันครับห้ำ
ผมกะบ่ได้เพราะว่าผมสิใส่ให้มันว่าบ่ให้มันเหลวไหมครับให้มันแข็งพอดีพอดีนะ
อ๋อก็สิซ้ำอันนึงอันนี้อีกสองอันเลยวะ
อันนี้อีกสองอันแม่นครับประมาณนี้แหละ
อ๋อถังขาวอีกสองอัน
มันเป็นถังสีไงอ่ะประมาณเนี้ยถัง นี่นะครับประมาณ ที่ผมเนี่ย
อืม
ประมาณ3 เดือนสำหรับปล่อยตัวเลยครับ
อ๋อสำหรับ100ตัว
ครับสำหรับปล่อยตัว
ก็ประมาณหัวอาหารหนึ่งส่วนห้ำสองส่วน
ครับนี่ประมาณนี้ครับครับแมนแมนแมน
ตัวนี้อาจจะประมาณสามส่วนเนาะนี่ท่าน
ครับผม
ไอ้พวกหญ้าพวกหยังอาจจะประมาณสามส่วน
แมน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  แมนนี่ครับประมาณนี้แหละ
โอเคเลย
มันอยู่ตรงนี้แต่ว่า EM กับพวกนั้นน่ะเขาก็ ถ้ามันมีกลิ่นหอมกลิ่นหยังมันสิกินดีครับ
ครับ อ๋อ EM มันเทศให้หอมเนาะกับกากน้ำตาล
EM มันสิเฮ็ดให้เปรี้ยวกากน้ำตาลเฮ็ดให้หอม
อ๋อ
มันจะเป็นคล้ายๆว่า EM มันจะเป็นกลิ่นเปรี้ยวๆเขาไม่ต้องไปมักไปมักหรอก ผมว่า
อืม
เสียเวลา
เนาะบ่ต้องหมักเนาะ
มักไปกับซ้ำเก่า
บัดนี้อายุจักมื้อจังสิให้กินพวกอาหารพวกนี้ครับ
เดือนหนึ่งใส่เลยครับ
อ๋อแสดงว่าพวกต้นน้อยๆนี่ให้กินหัวอาหาร เป็ดน้อยนี่ประมาณเดือนหนึง
ไปก่อน บ่ฮอดเดือนก็ได้
ประมาณเดือนนี้เบิ่งแต่ความเหมาะสมเนาะว่า
ครับ
มันกินไอ้พวกนี้เป็นหรือยังลองให้มันกินเบิ่ง
ครับ เป็นแล้วเป็นวัดก็ได้กินวัดครับเพราะว่าเลี้ยงไงบ่มีโรค
อืม อืม
พวกเนี่ยบ่มีคอยมีโรคมีภัยบ่ปล่อย
บ่มีโรคมีภัยหยังเลย
ครับ มันเล่นน้ำผมก็เลยคอกแตกของฝนตกมานั่นแห้งหลายลมแห้ง
อ๋อหลังคาเปิดเลยบ่นั่นว่าน่ะ
ครับ ผมก็เลยต้องปล่อยมันซะก่อนพัดหนึ่ง
แล้ว น้ำมันสิเสียบ่ครับคันว่าอัน
บ่ครับผมจะระบายออกไปหันเมื่อบ่อน้ำใหญ่ผมจะสูบออกมาจากห้วยทั้งนั้น
อ๋อ
มาลงบ่อใหญ่ผมอันนี้คือน้ำมันพักบัดนี้ยามมื้อแลง
อืม
ก่อนจะนอนผมสิไหลลงสานั่น
อืม
สาหนึ่งครับเดี๋ยวพามาเบิ่งก็ได้ครับ
เฮาก็มาเปิดน้ำใหม่ให้
ครับผมไปทายน้ำออกมาน้ำมันไหลลงไปหุยในหน้าที่เขียว
กูมื้อ โอ้ไปให้เขาพอดีเลย
ครับผม
เป็นปุ๋ยทั้งน้ำเลย
แม่นครับ มันน้ำมันคนละสีเลยครับ
โอ้
อันนี้ ทั้งน้ำมันคนละอย่างเลยอันนี้ผมยังไม่เข้าอันนี้ผมยังแรกผมไล่ตอน ลงเนี่ยครับ
อ๋อนี่มันสาอันนี้เป็นตื้นๆเนาะ
คือเขาจะล่างโต ครับบางคนลึกมันโปรเจกต์ไอ้ มันเป็นลึกของมันนี่ครับน้ำมันคนละสี
อ๋อ
นี่ผม
แต่ว่าน้ำก็บ่เหม็นเนาะ
บ่ครับบ่เพราะว่าเขามีกากน้ำตาลมี EM ครับ
อ๋อ EM เฮ็ดให้ขี้มันบ่เหม็น
ครับผมนี่
ผมก็ว่าอยู่เหล้าบ่ค่อยเหม็นเนาะ
ครับบ่เหม็นครับนอกจากฝนจะตกมันจะขึ้น
เออเหล้าบ่เหม็นบัดนี้เฮาได้ขี้เฮาก็
ครับนี่ครับนี่อันนี้ผมจะสูบน้ำมาจากคุณน้ำฝายสมทานที่ไหลมาหัน ผมจะสูบผลลงมานี่
อ๋อ ครับ
เพิ่งอย่างนี้มานี่น้ำมันคนละสี
เอออันนี้เป็นที่พักน้ำสำหรับเอามาก่อนเอาจากภายนอกมา
ไอ้ครับ ครับ ครับสำหรับไอ้ผสมหัวอาหารผสมนั่นผมจะว่าใส่น้ำนี่ผมจะใส่น้ำบาดาล
อืม
ที่ผมเจาะอยู่ข้างนั้นครับ
แต่ว่าให้ลงบัดนี้ยามแลงให้ลงเล่นตัวนี้
ท้ายออกไปมันเป็นระบบมัน ครับผมจะไล่ลงนี่ไล่ลงไปให้มันเล่น ล่างโต
อืมบัดนี้มีปลาบ่ครับภาษานี่
มีครับปลาบึกประมาณ5-6 ตัวนี่แหละครับ
เฮา
ปลาอื่นก็ไร
มันปลามันกินบ่ได้เนาะแต่มันปลาน้อยๆมันกินได้อยู่แม่นบ่มันมุดน้ำลงไปกินปลาบ่ครับพวกนี้
มุดครับมันกินหอยมากบ่หอยก็บ่กินนะ
อ๋อ กินกุ้งกินหอย
หอยบ่กินหอยบ่กินเพราะว่าผมก็งมหอยอยู่
อ๋อ
ผมก็งมหอยไอ้หอย
แต่ว่าปลาน้อยอาจสิกินเนาะ
จูบหอยยังไปขายอยู่ ก็ที่กินครับมันก็กินตาม สภาพมันก็จะเป็น
แต่ว่าดำน้ำลงไปกินยัง
ครับ
บ่มีบ่คันเลี้ยงปลาได้อยู่
มัน ครับเลี้ยงได้ครับปลา
เลี้ยงปลานิลได้บ่
ได้ครับ มีปลาตะเพียนผมก็มีเดี๋ยวบัวหัวหันไปบ้านทั้งทุน
อ๋อ เพราะว่าอยู่บ้านผมก็มีสาผมก็ว่าเอ๊ะ
ครับ มันเป็นสภาพนี่ครับน้ำบ่เสียครับน้ำบ่เสีย
มันสิกินลูกปลากินหยังบ่
อันนี้เป็นบ่อไม้นี่คือ
อืม
บ่อผมหัวก็ขุดพร้อมกับโรคเป็ดครับ
มันก็เลยคุ้นๆจังหน่อย
เนี่ย มันเลยคุณอันนี้คือบ่อผม
อืม
ตะปุตะปูแล้วนะ
อืม
ถ้าผมเห็ดที่แรกครับ เนี่ย ผมก็จะพันน้ำออกมาแล้วก็เอาไปเป็นปุ๋ยลงไปทั้งล่าง
อืม จำเป็นต้องมีน้ำสาให้มันเล่นเนาะเพื่อว่าให้มันเจริญเติบโต
ครับ แม่นครับมันเป็นมากสำหรับน้ำเพราะว่ามันเป็นซอยพัดขนซอยมันใส่ขนมันไม่ได้มันแต่ว่าถ้าเขา
ดีครับ อืม
เปียก ขี้ตมเป็นโคลน
ครับ
พยายามเอาเขาไปล้างเลยครับอย่าให้เขาเปียกขี้โคลนเราให้เขาใส่ขนเอง
อืม
เขาจะปล่อยเจ้าของ
อืม
ตายเลย
อ๋อ
เขาขี้เดียดเจ้าของเขาเป็นยังไงวุผมก็บ่รู้คือกัน
เขาเขามักความสะอาดมากแห้งกันวะ
ครับ กันไปสกปรกมาแล้วเนี่ย
โอ้
ผมเอาลงมาแช่น้ำเนี่ยแช่เฉยๆครับบ่มุดบ่ใส่ขน
อืม อืม
ผมต้องเอาไปน้ำล้างสายยางฉีด เมื่อนั้น 10 ตัว
อืม
ฝนตกแห้งไหลเปียกกี่ตัวมึงไหนออกคอกบ่ได้
อืม
ผมก็เลยผมล้างท่านได้แค่8 ตัว อันนี้คือประสบการณ์
ครับ
ผมก็คิดว่าเออเขาลงน้ำแล้ว
ครับ
เขาสิใส่ขน เขาบ่ใส่แหม
เออ
เขาบ่ล้างตัวแหมเขาแซ่อยู่แซ่เบิดมือเบิดมือเอ้า มันคือบ่ขึ้นแปดตัวเนี่ยมันคือบ่ล้างเจ้าของก็เลยล้างนี่
ประมาณว่าล้อมรับสวมหน้าเจ้าของบ่ได้มันเปื้อน
ครับ ครับมันเปื้อนแห้งแล้วก็บ่กล้าเอาปากมันลูบ เนี่ยปากอย่างนี้
อืม
ผมก็เลย ศึกษามา3-4 ครั้งเอ้าแสดงว่าเป็ดพวกนี้บ่กล้ากัน เปียกเหม็นเหม็นอีหลีบ่กล้าใส่ขนเจ้าของปล่อยเจ้าของตายเลย
โอ้
ครับแห่งตายบ่นะแห่งตายเลยแบบคล้ายๆว่าเบิดกำลังใจแม่แล้วเอามาปัวมาให้หัวอาหารก็บ่กินเขาเลยไปนะเป็นโรคไปเลย บ่เป็นโรคแล้วครับบ่เกิน2
โอ้
มื้อ
มันบ่กินอาหารบ่หยัง
ครับบ่กินอาหารเลยบัดนี้เป็นเบื่อเป็นหาว่าเส้นชีวิต
ถ้าวิธีแก้คือเราฉีดน้ำล้างให้มันเลย
ล้างอาบน้ำเลยครับ
จับอาบน้ำเลย
ครับจับอาบน้ำใส่ผง
โอ
ใส่ส้ไลด์แล้วผมอ่ะ
อืม
ตัวนี้เลยขึ้นจังเลยขึ้นมาคือ
แสดงว่าจำเป็นนี่จะต้องมีน้ำให้ล้างตัวตลอด
ครับให้ล้างตัวครับ
มันสิไปเลี้ยงอยู่บ่มีแหล่งน้ำนี่บ่แนะนำเลยเนาะ
บ่แนะนำครับกันเลี้ยงว่าง50 ตัวบ่เป็นหยังครับ แต่ว่ากันเลี้ยงเป็นร้อยขึ้นนี้บ่ได้ครับบ่มีน้ำ
อ๋อบ่มีน้ำบ่ได้
เพราะหนึ่ง อันหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือมันฮ้อง
อืมครับ
สิ่งแวดล้อม มันรบกวนชาวบ้าน
ครับ
กันเวลามันบ่ได้กินบ่ได้หยังมันฮ้อง กับห่าน เวลาคนเข้ามาหรือหมาหรือหยังเข้ามาเป็ดไว้ก็ห่านครับ
อืม
งูคือกันฮ้องฮ้อง ฮ้องเป็นน้ำกันไปเลย
แต่ว่าคัน มันได้เล่นน้ำมันก็สิเงียบลงแหน่
ครับ
เออ
คันไม่ได้กินบ่ได้กินมันก็เสียงกินผมอยู่นั่นแหล้วพอได้ยินเสียงผม
เออได้กิน
ห้องเนี่ยแล้วมันก็ โอ้ยจะไกวางดี
คือว่าเสียงดังกว่าเป็ดชนิดอื่นเลย
แม่นครับ เป็ดตัวเนี่ย
พวก
เฮาอย่า ถ้าเลี้ยงในปริมาณหลายเลี้ยงในชุมชนบ่ได้ครับถือโรคแงนเบิด
อืมบาบาลีบาบาเลอยังบ่ให้ฮ้องปานนี้เนาะ
แม่นครับอันนี้ห้องแห้งห้องแห้งแล้วก็
อืม
แต่คันกินแล้วก็เงียบ
ครับ
เนี่ยอันนี้พอได้กินก็เงียบนี่ครับ
นี่ได้กินแล้วก็เลยเงียบเลย
ครับพอได้กินเนี่ยตอนนี้
อ๋อลองให้อาหารบ่ครับบัดนี้ลองบ้องเบิ่งแหน่
ลองให้อาหารผมจะปันไหน หัวอาหารที่เฮาเอาไว้อะถ้าเฮาแยกเป็นส่วนแล้วเขาจะกินพอปริมาณ
อืม ครับ
ครับเขาจะบ่กินแบบว่าคือตอนเขาปล่อยให้กันนี่ครับ
อืม
เขาจะกินหน่อยลง ในการกินของเขา เวลาเขาให้ไก่
แล้วยามไข่เขาไปไข่อยู่ไสครับนี่
ผมก็เฮ็ดหม่องไว้ให้นี่แหละครับ
อ๋อเป็นล้อรถยนต์จังซี่บ่
แต่ว่า ครับแต่เขาสิตกใจมากเวลา เขาไข่ เขาสิบ่ไข่เลยว่าแต่มีคนเขาไปกวนเขา
อ๋อ
คนแปลกหน้าเขาไปแล้วโอ้ ผมมึงบอกว่าเวลาเขาไข่ผู้ใดเขามาใน คอกเป็ดผม เขาสิไข่ช่วงเช้าฮอดแค่
อืม
บ่เกินเที่ยง
ครับ
ไม่เกินเที่ยง
ไม่เกินเที่ยง โอ้ยพุ่นน่ะ หลายอีหลีบ่เคยเห็นหลายปานนี้จักเทื่อ โอ้
มา เร็ว เร็วเร็วเร็ว
ไปกินอาหาร
มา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  เข้าที่เข้าที่
เอาได้เวลากินอาหารแล้วบัดนี้
ว่าสั่นโดดเบิด
โอ้ยพุ่นน่ะ มาถ่ากิน
ลอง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 เร็ว ส่งเสียงส่งเสียง ไม่ร้องไม่ได้กินเด้อ
โอ้ย เออเอา
ครับ ครับ
อันนี้คือให้หัวอาหารล้วนบ่ครับ
ครับอันนี้ผมเวลาผม อันนี้เรื่องแบบว่า
บางมื้อก็ต้องให้ล้วนๆคือกัน
แม่ครับผม ร่วมกันนี่ มัน เวลาผมอยากจริงๆนะผมก็มีเวลามีธุระบางทีผมก็บ่ให้อยู่
อ๋อ
ก็เขาบ่ได้ให้หลายเด้หัวหารล้วน
โอ้
เป็ดผมเกือบ400ตัวเนี่ยผมให้ทั้งหมด
โอ้